ค่ะพี่น้องคะก็มาเห็นเขาเป็นซื้อกระดานมาเป็นมีกระดานค่ะ มีสังกะสีเนาะค่ะ แล้วก็มีไม้ค่ะ โอ้ยเพิ่นอยู่หม่องพูนนะคะ แดดมื้อนี้ก็แดดฮ้อนหลายค่ะ แดดฮ้อนหลายเพิ่นก็ กำลังอัน วัดอยู่นะคะกำลังวัดอยู่ค่ะ เนี่ยเพื่อสิมาอันเป็นกลางห่มตัวนี้นะคะเฮ็ดร่มเป็นตัวนี้เนาะค่ะเนาะ ตามไปสัมผัสเพิ่นจักหน่อยเนาะค่ะเนาะ โอเค It's okay. You can do. ค่ะเฮ็ดกะสิ เฮ็ดกะสิใส่ไม้เป็นท่อนเป็นท่อนนะคะ เพื่อจะเฮ็ด เอ่อ เป็นห่มตัวนี้นะคะพี่น้องค่ะ น้องสิสัมผัสเพิ่นเบิ่งเด้อว่าเพิ่นเมื่อยบ่ Hello you okay? อ่า you สำบายดีเพิ่นว่า อ่าเพิ่นก็จะเฮ็ดใหม่เนาะแต่ละหั่นเป็นท่อนๆนะคะพี่น้องค่ะ นี่เป็นเป็นสร้างใหญ่เด้อค่ะนี่สร้างใหญ่ สร้างบ้านเพิ่นเป็นจังซี่แหละเนาะค่ะ ฮ้อนตากแดดเปลี่ยนเปลี่ยนนะคะพี่น้อง เทื่อสิแล้วนี่ก็โดนเติบอยู่ด้วยนี่มื้อนี้บ่จักสิแล้วบ่เนาะในเฮ็ดผู้เดียวเพิ่นเนาะค่ะเฮ็ดผู้เดียวเพิ่น เป็นสังกะสี โอ้ยมาฮ้อนเปียงเปียงเนาะ ค่ะพี่น้องคะ ไก่เป็นเรื่องจริงแล้ว โอ้ยฮ้อนเด้บัดนี้
ที่ ที่ ไอ้สะพานอยู่ก็ก็บอกกับเบรกมันชิดอย่างนี้มัน
ค่ะก็เสร็จแล้วนะคะพี่น้องคะไอเดียเก๋ๆเท่ๆนะคะสำหรับ อัน เป็นเพิงเป็นเพิงค่ะเป็นเพิงคุมอัน generator นะคะ บ่ให้แดดส่องนะคะพี่น้องคะ ออกมาแล้วก็ สวยมากค่ะ ทำเป็นไอเอาไปเป็นไอเดียได้เลยนะคะพี่น้องค่ะค่ะตอนนี้ก็ฝนตกด้วยค่ะพี่น้องค่ะฝนตกค่ะก็มาทดสอบว่าน้องอ่าเพิงน้องเจนจะเป็นยังไงคะเพิงน้องเจน ที่ทำมานะคะพี่น้อง ได้ผลเลยค่ะได้ผลเลยค่ะน้องเจนกับบ่เปียกนะคะ น้องเจนของเรากับบ่เปียก ทำน้องเจนเพราะว่ากันฝนกันลมกันแดดนะคะพี่น้องค่ะ ค่ะพี่น้องคะ หลังจากที่ทำเพิ่งมาได้มือนึงนะคะทำเพิ่งกันฝนกันแดดกันลมค่ะพี่น้องคะ ไอให้น้องเจนนะคะเฮ็ดบ้านให้น้องเจนค่ะตอนนี้ก็ฝนตกเป็นที่เรียบร้อยฝนตก บาดน้องเจนกับบ่เปียกนะคะพี่น้องคะน้องเจนบ่เปียกแต่ว่าตอนนี้ไฟดับค่ะไฟดับก็สิไปอันสิไป ตู้ที่เราเฮ็ดไว้นะคะจะไปเปิดไฟบนค่ะ ตามไปน้ำกันนะคะ คนเปียกว่าเป็นอย่างไงแต่เจนเปียกพี่น้อง เปิดตัวเข้าไป ออโต้ ออนนะ เสร็จเป็นที่เรียบร้อย ได้ผลเจ้า นี่นะคะเพิ่มตีเฮ็ดไว้นะคะพี่น้องคะกันแดดกันฝนกันลมคนเปียกซาง วิ่งกับคิดอย่า เอา ค่ะได้ผลค่ะพี่น้องค่ะ จบไว้แค่นี้นะคะพี่น้องค่ะบ๊ายบายค่ะค่ะ